Mario Novo Make it your way มีจำหน่ายแล้วตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Behind the Press รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปพบกับแขกรับเชิญในแวดวงต่างๆ ที่มีชีวิตที่เป็นแบบอย่างและน่าสนใจนะคะ วันนี้อีฟจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับผู้กำกับหนังสั้นที่กวาดรางวัลมาอย่างมากมาย ซึ่งเขาคนนี้เป็นคนที่มีมุมมอง หลักการและแนวคิดที่น่าสนใจมากๆเลยล่ะค่ะ
ก็เลยอยากจะเป็นกลุ่มที่ทำให้คนดูหนังของเราเนี่ย ทำหนังที่หลากหลายออกมาแล้วก็ตอบโจทย์เหมือนกับที่บอกว่ามนุษย์ทุกคนต้องได้รับความรอดนั่นก็หมายความว่ามนุษย์ทุกคนก็น่าจะมีหนังสำหรับเขาเฉพาะเจาะจงในแต่ละกลุ่มอะไรเงี้ยครับ
แรงบันดาลใจของเขามาจากไหน เขาทำหนังแต่ละเรื่องเพื่ออะไร ไปพูดคุยกับเขากันเลยดีกว่าค่ะ
ตอนนี้นะคะอีฟก็นั่งอยู่กับคุณปูปวิตรตรีเมฆแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะก็ขออนุญาตเรียกพี่ปูแล้วกันนะคะ พี่ปูก็ถือเป็นหนึ่งในผู้กำกับหนังสั้นรุ่นใหม่ไฟแรงที่น่าจับตามองคนหนึ่งเลยนะคะ ก็ก่อนอื่นอยากจะถามพี่ปูว่าก้าวเข้ามาสู่วงการภาพยนตร์ได้ยังไงคะ
ก็คือเรียนมาทางด้านนี้ครับแล้วก็พอดีตอนที่อยู่ที่โบสถ์คือเราจะไปอยู่ในโครงสร้างที่เกี่ยวกับงานด้านสื่อครับก็เลยรู้จักคนในแวดวงนี้พอสมควรก็เลยได้เข้ามา
ค่ะ อือฮึ ค่ะก็คือเรียนมาอยู่แล้วแล้วก็มีความตั้งใจที่อยากจะทำอาชีพนี้
ใช่ครับ
มาตั้งแต่เด็กๆเลยป่ะคะ
ไม่ครับก็เหมือนเด็กทั่วไปครับที่ ใฝ่ฝันอยากจะเป็นนู่นเป็นนี่มาเรื่อยตอนเด็กๆก็อยากเป็นนักบอลอาชีพอยากจะเป็นนักเขียนการ์ตูนอยากจะเป็นหมอเป็นอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
แต่ว่าพอโตขึ้นมาแล้วก็อะไรหลายอย่างมันเปลี่ยน ก็คือจริงๆเราก็อยากเป็นหลายอย่างมากครับแต่ว่าก็ต้องบอกว่าการเอนทรานซ์ก็เป็นส่วนหนึ่งที่นำเรามาทางเนี้ยเพราะจริงๆเป็นคนที่เลือกเอ็นหลายคณะมากครับแล้วก็หลายปีด้วย จนมาได้ปีเนี้ยที่เป็นภาพยนตร์พอดีนะคือเอ็นทั้ง
อ๋อ หลายปีนี่หมายถึงว่า
ก็
เรียนคณะอื่นไปแล้วด้วยหรือเปล่าคะ
ใช้ภาษาเขาเรียกว่าซิ่วไงครับก็คือ
อ๋อค่ะ
ไปทั้งสถาปัตย์ก็คือศึกษาศาสตร์พละก็เรียนมา นิติศาสตร์ก็เคยเอ็นลองเรียนมาแต่ว่าไม่ถึงปีก็ไม่ชอบอะไรเงี้ยก็เลยออกจนมาติดคณะ
ค่ะ
เรียนภาพยนตร์ที่ลาดกระบังเนี่ยครับตอนแรกก็ว่าจะออกอีกแหละครับเรียนมาไม่ถึงปีก็ว่าจะออกแต่ว่า ก็ด้วยหลายๆอย่างครับทำให้ตัดสินใจเรียนมาจนจบได้อะไรเงี้ย
จนสุดท้ายมาจบที่
ที่ภาพยนตร์ครับ
ภาพยนตร์ อะไรทำให้เรามั่นใจว่าเราจะฝากชีวิตไว้กับเส้นทางสายนี้ค่ะ
ก็จริงๆก็คือมันรักแล้วครับมันรู้สึกสนุกแล้วเราก็อยู่กับมันได้
หนังสั้นเรื่องแรกที่ทำนี่คือเรื่อง
เรื่องแรกมันเป็นเรื่องมันไม่มีชื่อเรื่องครับเป็นงานส่งอาจารย์
ค่ะ
ตั้งแต่ปี1ปี2เนี้ยแต่ถ้าเกิดจะนับว่าเป็นหนังสั้นที่แบบ เป็น port ที่ชอบจริงก็คือเป็นงาน thesis นะครับเรื่อง Together Forever
พล็อตเรื่องเป็นยังไงคะ
เป็นหนัง thesis ที่ทำแล้ว เขาเรียกว่าเอาผลงานเนี่ยไปฉายที่โบสถ์ในวันวาเลนไทน์ด้วยก็คือยิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัวครับเราก็ได้การสนับสนุนจากโบสถ์มา ส่วนหนึ่งในการทำในเรื่องทีมงานในเรื่องกล้องในเรื่องการตัดต่อเพื่อที่จะไปส่งเป็นทีซีเป็นหนังที่พูดถึงเรื่องวันวาเลนไทน์ก็คือพูดถึงความรักก็เอามาจากเรื่องจริง ของปู่กับย่าครับที่รักกันจนวันสุดท้ายของชีวิตเขาอะไรเงี้ย
ดวงดาวที่เราเห็นบนท้องฟ้า แท้ที่จริงก็คืออดีตของมัน บางดวงแตกดับไปหลายล้านปีแล้ว แต่แสงของมัน ก็ยังเปล่งประกายประดับฟ้า ให้เราเห็นชั่วชีวิต เหมือนกับความรัก แม้คนจะจากไป แต่แสงของความรักก็จะสว่าง อยู่ในความทรงจำของเราเสมอ และนี่ คือคำว่า ความรัก ที่พระเจ้าเขียนได้ชัดเจนที่สุด
ได้แรงบันดาลใจมาจากเรื่องจริงแล้วตั้งแต่เรื่องแรกจนถึงบัดนี้เนี่ยทำหนังมากี่เรื่องแล้วคะ นับไหมคะ
ไม่ได้นับ
เยอะไหมประมาณหลักสิบหลักร้อย
ไม่เยอะหรอกครับก็น่าจะ10 กว่าเรื่องเท่านั้นนะครับ แต่ว่าไม่เคยมานั่งนับเหมือนกัน
ค่ะแล้วแต่ละเรื่องเนี่ยเรามีวิธีการหาแนวคิดพล็อตเรื่องหรือว่าแรงบันดาลใจมายังไงบ้างคะ
ส่วนใหญ่จะทำหนังตามโจทย์ซะมากกว่าครับเพราะว่า คือ ตัวเองเนี่ยเติบโตมากับโบสถ์
ค่ะ
ที่ตัวเองอยู่อะครับแล้ว ก็เลยได้ช่วยงานที่โบสถ์ก็คือทำหนังตามเทศกาลใช่ไหมเพราะฉะนั้นวันพ่อวันแม่วันคริสต์มาสวันอะไรเงี้ยแต่ละวันก็แต่ละปีก็จะมีโจทย์ของมัน อย่างคริสต์มาสปีนี้ธีมเรื่องการไถ่บาป คริสต์มาสต่อมาจะเป็นธีมเรื่องการมาบังเกิดของพระเจ้าอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นเรื่องๆไปก็จะถูกบังคับซะเป็นส่วนใหญ่
อืม
ครับ
ถูกบังคับให้ทำนี่แต่ว่าทำด้วยเต็มใจใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืม
ซึ่งโดยส่วนตัวจะชอบอะไรที่มีโจทย์อยู่แล้วเพราะว่า
ก็คือเรามีไกด์อย่างชัดเจนว่าจะทำหนังไปแนวนี้นะ
ใช่ครับ ใช่
เป้าหมายคือเพื่ออะไรอย่างนี้
ครับแม้แต่ส่งประกวด
ค่ะ
ก็ชอบที่เขามีโจทย์มาให้
ที่ผ่านมาประกวดมาสักกี่งานแล้วคะ
10 กว่ามั้งครับ
10 กว่าแล้วได้รับรางวัลมา ทั้งหมด
ก็สัก 4-5 ครั้งครับ
มีรางวัลอะไรบ้างคะ
ที่ดีใจมากๆก็รางวัลหนังสั้นสุพรรณหงส์ได้จูรี่ไพรซ์ ที่ชอบเพราะว่ามันเป็น คือจริงๆคำว่าสุพรรณหงส์เนี่ยคือ จริงๆมันเป็นแค่หนังสั้นนะมันไม่ได้เกี่ยวกับงานสุพรรณหงส์จริงๆหรอกครับแต่ว่าชื่อมันทำให้เราโอ้ภูมิใจว่าได้รางวัลสุพรรณหงส์อะไรเงี้ยถึงมันจะเป็นแค่หนังสั้นนะครับแล้วที่สำคัญคือมันเป็นเรื่องของในหลวงซึ่งแบบเราดีใจนะที่ได้รางวัลทั้งทีแล้วก็ได้รางวัลที่เป็นหนังที่พูดถึงเรื่องในหลวงด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ที่จำได้อันหนึ่งก็คือรางวัลพิราบขาวของมูลนิธิหนังไทย หนังที่ได้รางวัลเนี่ยเป็นหนังที่ทำที่โบสถ์ก่อนนะครับในวันคริสต์มาสปีหนึ่งของโบสถ์พอฉายคนที่โบสถ์ดูแล้วก็ไปส่งประกวดแล้วมันก็ได้รางวัลก็เลยมีความรู้สึกว่า
ค่ะ
มันเป็นรางวัลที่พระเจ้าให้มาจริง
พูดถึงหนังสองเรื่องนี้ที่เราภาคภูมิใจหน่อยเล่าให้ฟังหน่อยว่าพล็อตเรื่องเป็นยังไงมันยังไงได้แรงบันดาลใจมาจากไหนคะ
เอาเรื่อง Apple of the Eye ก่อนนะครับ Apple of the Eye คือเป็นคนที่ชอบทำหนังเกี่ยวกับความไม่สมบูรณ์ของมนุษย์นะครับความผิด ความ ปกปิดความผิดอะไรสักอย่างหนึ่งของมนุษย์ซึ่งจริงๆแล้วมันคือตัวเราเองเรื่องอาดัมกับเอวาก็คือเป็นเรื่องที่คนน่าจะจำได้ครับเป็นเรื่องที่
บกพร่อง ค่ะ ส่วนมากคนก็จะ
ใช่ครับเรื่องถึงภาพ
พอนึกออกว่าอ๋อเป็นมนุษย์คู่แรกของโลกทำบาปอย่างนั้นอย่างนี้
ใช่ เป็น symbolic แล้วก็เป็นผลไม้แห่งชีวิตอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็เลยคิดว่าเอาเรื่องพวกนี้มาเล่นคนก็จะจำได้เป็นสัญลักษณ์อะไรเงี้ย
ผลไม้อย่างอื่นคงอิจฉาความงามของแอปเปิ้ลเป็นแน่
อ่ะแล้วอะไรเนี่ย
ส่วนเรื่อง Looking เป็นหนังที่ทำให้เราเชื่อในทฤษฎีที่เขาบอกว่าเรา ทำในสิ่งที่ตัวเองรู้จักมันแล้วเราจะทำได้ดีครับ
คือเรื่องราว
เพราะว่า มันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะว่าเรื่อง Looking เนี่ยเป็นเรื่องที่พูดถึงการถ่ายภาพลูกชายที่ตามพ่อไปถ่ายภาพในวัยเด็ก
มองโลก ได้
ไม่เหมือนกันตรงไหน
<laughs> เฮ้ย นี่พ่อจะบอกเขาจะให้ดูอะไร เอ็กรู้ไหม สถานที่เดียวกันนะลูก หรือสิ่งของอย่างเดียวกันเนี่ย บางคนถ่ายออกมาสวยไม่เหมือนกัน มันอยู่การที่เราเลือกหามุมเนี่ย ว่าใครจะหามุมได้ดีกว่ากันไง
ซึ่งมันมาจากเรื่องจริงของตัวเองเป็นคนที่รักการถ่ายภาพมาตั้งแต่เด็กเป็นคนที่พ่อชอบถ่ายภาพเป็นคนที่ตามพ่อไปถ่ายภาพตามต่างจังหวัดตั้งแต่เด็กแล้วก็ได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างครับบวกกับความรู้สึกที่เรามีให้กับในหลวงที่ตั้งคำถามมาตลอดเวลาว่า
ค่ะ
นี่คือเรื่องราว
ทำไมไปไหนมาไหนเนี่ยเห็นในหลวงสะพายกล้องอยู่ตลอดเวลาแล้วก็เป็นเรื่องที่คนไม่ค่อยพูดถึงกันส่วนใหญ่จะไปพูดถึงเขาเรียกว่าพระอัจฉริยภาพของในหลวงทางด้านดนตรี
ที่สอนให้เรามอง
เรื่องการชลประทานเรื่องการพัฒนาอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นส่วนใหญ่แต่ว่าเรื่องการถ่ายภาพคนไม่ค่อยพูดถึงกันก็เลยว่าเป็น character หลักของในหลวงเลยนะที่ในหลวงสะพายกล้องแล้วก็บวกกับข้อพระคัมภีร์ข้อหนึ่งครับพระเจ้ามองเห็นสิ่งดีในตัวเราอ่ะก็เลยเอามาประยุกต์เอามาประมวลรวมกันก็เลยอยากจะพูดถึงเรื่องการมุมมองของการมองภาพใหม่
แล้วชื่อเรื่อง Looking
ครับ
มาจาก
แปลความหมายตรงๆนั่นแหละครับคือมาจากคำว่า looking for ก็คือการมองหา
ค่ะ
แต่แยกก็คือ look แล้วก็ king ก็คือเหมือนกับการเล่นกับคำครับว่าคือลองมองดูพระมหากษัตริย์ของเราสิว่าพระองค์ทรงทำอะไรบ้างผ่านการมองของพระองค์อะไรเงี้ยครับ
มีหลายคนบอกว่าหนังสั้นเนี่ยดูยากพี่ปูในฐานะคนทำหนังสั้นคนหนึ่งอยากจะบอกอะไรกับคนที่มีทัศนคติแบบนี้คะ
คือหนังสั้นส่วนใหญ่อาจจะดูยากก็จริงนะครับแต่ว่าบางทีเนี่ย หนังสั้นที่ดูง่ายหนังสั้นที่ดูง่ายๆเนี่ยก็มีเยอะเหมือนกันคือมันอยู่ที่ว่าเราจะเลือกเทศกาลไหนในการดูหนังใช่ไหมครับอย่างสมมุติถ้าเกิดเราไปเลือกดูหนังเทศกาลที่แบบว่าคนไทยรักในหลวงหรือว่ารักสามัคคีรู้รักสามัคคีหรือว่าคำพ่อสอนอะไรเงี้ยเราก็จะได้หนังสั้นที่ดูง่ายเข้าใจง่ายแต่ถ้าเกิดเราไปเลือกเราไปเจอหนังที่แบบว่าหนังทดลองเงี้ยหนังประกวดหนังทดลองหนังอินดี้
อือฮึ
มันก็จะทำให้เราดูยากเข้าใจยากเพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกดูเทศกาลไหนแล้วก็เจอเทศกาลไหนเป็นหลัก
อืม เพราะว่าถ้าเป็นหนังแนวทดลองหรือว่าหนังอินดี้ส่วนมากก็จะโหเล่าหาสารพัดสร้างสรรค์วิธีการเล่าเรื่อง
ใช่ครับ
ที่คนส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยเข้าใจแต่ว่าคนทำหนังเขาก็อยากจะลองคุณผู้ชมนะคะก็อย่าเพิ่งปิดใจกับการดูหนังสั้นเพราะจริงๆแล้วทุกๆเรื่องแหละก็เกิดมาจากความคิดแล้วก็ความสร้างสรรค์ความตั้งใจของผู้กำกับทั้งสิ้นเลยนะคะและสำหรับเบรกหน้าค่ะเราจะมาพูดคุยกับคุณปูกันต่อนะคะถึงหลักการแนวคิดมุมมองแล้วก็เคล็ดลับค่ะในการทำหนังสั้นให้ออกมาดีแล้วก็น่าสนใจนะคะจะเป็นอย่างไรพบกัน Behind Praise ช่วงที่2ค่ะ
มนุษย์น่ะ มองเห็น จากสิ่งที่เรารู้สึก
พบกับรายการ Behind the Praise รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับเบื้องหลังเรื่องราวชีวิตของบุคคลในแวดวงต่างๆที่มีชีวิตที่เป็นแบบอย่างและน่าประทับใจพร้อมรับชมบทเพลงดีๆที่สร้างสรรค์และให้กำลังใจได้ในทุกคืนวันอังคารเวลาเที่ยงคืนถึงเที่ยงคืนครึ่งทาง Nation Channel ค่ะหรือ www.behindthepress.com
เธอทำให้ฉันสุขใจเป็นเพลงรัก กลับเข้ามาสู่ Behind the Praise ในเบรกที่2นะคะกับพี่ปูปวิตร ตรีเมฆนะคะก็อยากจะทราบนะคะถึงแนวคิดและหลักการทำไมพี่ปูถึงเลือกในการใช้พระคัมภีร์ในการทำพล็อตเรื่องหรือว่าสร้างหนังสั้นของตัวเอง
คำตอบง่ายๆแรกๆเลยก็คือเป็นคริสเตียนแล้วก็หนังที่ทำส่วนใหญ่จะเป็นหนังที่ทำในโบสถ์เพราะฉะนั้นเราก็ใช้หลักการในพระคัมภีร์เนี่ยเอามาใช้ในการทำหนังเรื่อยๆจนอาจจะเรียกได้ว่ามันเป็นนิสัยหรือเปล่าก็ไม่ทราบเพราะว่าต่อไปพอเอาไปทำหนังข้างนอกหรืออะไรก็ตามเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าจริงๆหลักการพระคัมภีร์มันคือชีวิตเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราไปแล้วเงี้ยเราก็ใช้หลักการคริสเตียนในการดำเนินชีวิตในหลายๆเรื่องอยู่แล้วจริงๆมันควรจะเป็นทุกเรื่องนั่นแหละครับก็คือเราก็ใช้หลักการในการทำหนัง
ค่ะ ค่ะ ลองยกตัวอย่างได้ไหมคะว่ามีเรื่องไหนและใช้หลักการพระคัมภีร์ในตอนไหน
อย่างที่จำได้ก็คือเรื่องอย่าง looking เนี่ยก็คือหลักการอย่างเช่นว่าพระเจ้ามองเห็นสิ่งดีในตัวเราเสมออย่างเงี้ยหรือว่าบางทีเวลามนุษย์เจอปัญหาเนี่ย อย่ามองที่ปัญหาแต่ว่าให้มองที่พระเจ้าก่อนคือพระเจ้าจะใหญ่กว่าปัญหาเนี่ยมันก็เหมือนกับในหนัง Looking ที่พระเอกเจอปัญหา ก็อย่ามองที่ปัญหาแต่ว่าให้มองที่พระเจ้าคือหาสิ่งที่มันสวยงามในสิ่งที่เรามองเห็นแล้วก็ถ่ายมันออกมาเนี่ย
ค่ะแล้วส่วนตัวพี่ปูมีข้อพระคัมภีร์ข้อไหนที่ประทับใจเป็นพิเศษไหมคะ
ที่พระคัมภีร์ข้อที่ชอบ จริงๆก็คือเยเรมีย์บทที่2ข้อ2ครับ เราจำความจงรักภักดีของเจ้าในวัยสาวได้ครับคือเราจำความรักของเจ้าในวัยสาวได้เพราะว่าเจ้าติดตามเรามาในถิ่นทุรกันดาร น่าจะประมาณนี้ครับคือพระเจ้าพูดว่าพระเจ้าจำสิ่งที่เราทำอะจำทุกสิ่งที่เราทำสิ่งที่เราจงรักภักดีกับพระเจ้า
อือฮึ
ตั้งแต่วันที่เราเกิดจนถึงวันที่เราแก่ชราอะไรเงี้ยเรามีความรู้สึกว่าพระเจ้าดูเราอยู่ตลอดเวลานะแล้วพระเจ้าไม่เคยลืมเวลาเราท้อแท้หรือ บางทีจะเป็นคนที่มีปัญหาเรื่อง ชอบคิดว่าพระเจ้าไม่รักบ้างหรือว่ามีปัญหากับชีวิตอะไรเงี้ยเราระลึกถึงพระคัมภีร์ข้อนี้เรารู้สึกได้เลยว่าพระเจ้าไม่เคยลืมสิ่งที่เราทำนะ
เป็นพระสัญญาที่ย้ำเตือนเราอยู่เสมอ
ครับ
ตั้งแต่ทำหนังสั้นมาเนี่ยมีหนังเรื่องไหนที่รู้สึกว่าทำยากที่สุดมีอุปสรรคเยอะที่สุดเลยมีไหมคะ
ทำยากที่สุดอุปสรรคเยอะที่สุด ไม่มีครับ มันก็เยอะทั้งหมดแหละครับ
แต่ละเรื่องก็มีปัญหาของมัน
ใช่ครับ
แล้วพี่ปูมีผู้กำกับหนังในดวงใจไหมคะ
ก็มีหลายคนนะครับชอบพี่เป็นเอกชอบความกล้าชอบไอเดียคือจริงๆหนังของพี่เป็นเอกผมว่าเป็นหนังที่ถูกจริตผมพอสมควรนะคือมันไม่อาร์ตสูงส่งแต่ก็ไม่ตลาดจนเฝือไปอะไรเงี้ยคือมีความรู้สึกว่าดูหนังของพี่เป็นเอกแล้ว มัน ดำดิ่งลงไปในเรื่องราวของเขาได้ครับแล้วที่ชอบอีกคนก็คือพี่อิทธิสุนทร คือชอบหนังเรื่องโหมโรงพี่เขา
ค่ะ
แล้วก็
เป็นหนังที่ดีมากได้ดูเหมือนกัน
ชอบ ก้องเกียรติขมสิริ
ค่ะ
ก็คือชอบคือถึงเขาจะทำหนังรุนแรงเยอะซะเยอะนะแต่ว่าคือชอบความกล้าที่จะฉีกหนังเขาจะมีความแตกต่างจากหนังไทย ในทุกๆเรื่องอะไรเงี้ย
หนังอาร์ตกับหนังตลาดต่างกันยังไงคะ
หนังตลาดคือหนังที่ทำมาเพื่อเน้นการขายเป็นหลักนะครับ
ค่ะ
ก็คือทำเงินเป็นหลักแต่หนังอาร์ต มันเน้นมาเพื่อทำวัตถุประสงค์บางสิ่งบางอย่างของคนทำหรือของกลุ่มที่ทำโดยที่ไม่ได้คาดหวังว่าหนัง จะทำเงินไหมจะขายได้ไหมอะไรเงี้ยแค่อยากจะ ตอบโจทย์ด้วยเล่าเรื่องราวบางอย่างแค่นั้น
พี่ปูมองว่าหนังแบบไหนถึงเรียกว่าเป็นหนังตลาดที่ขายได้คะสำหรับคนไทยแล้วกัน
หนังตลาดที่ขายได้
สำหรับคนไทยพล็อตเรื่องแบบไหนสไตล์แบบไหน
ก็สถิติมันก็มีบอกมาแล้วครับหนังตลกหนังผีหนังก็เนี่ยครับที่เขาขายได้กัน
แล้วมุมมองพี่ปูกับสถิติที่เกิดขึ้นคิดว่ายังไงคะ
ก็ โดยส่วนตัวนะครับก็คือแค่รู้สึกว่า สิ่งเหล่านี้มันมาสะท้อนถึง บางสิ่งบางอย่างในสังคมอะครับว่าเรายอมรับเรื่องนี้เป็นยังไงอะไรเงี้ย ก็โดยส่วนตัวก็คิดว่า
อืม
จะดีกว่าไหมถ้าหากว่ามันจะมีหนังอย่าง คืออย่างหนังอย่างโหมโรงนี่ก็ถือว่าเป็นหนังที่ทำเงินนะครับ หรือว่าหนังที่แบบว่าหนังที่มันสร้างสรรค์สังคมขึ้นมาอีกระดับหนึ่งแล้วคนดูยอมรับได้เนี่ยมันก็จะเป็นการบอกว่า
อืม
คือกระบวนการความคิดทางสังคมเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปอีกขั้นหนึ่งอะไรเงี้ย
อืมใช่เพราะสื่อนี่ก็เป็นช่องทางที่มีพลังแล้วก็มีอิทธิพลต่อคนรับมากๆนะคะจริงๆแล้วยิมมองว่าหนังผีหนังตลกอาจจะมีได้แต่ว่าสัดส่วนน่าจะน้อยกว่านี้แล้วก็หนังที่มีคุณค่าแล้วก็สร้างสรรค์สังคมน่าจะเยอะกว่านี้ถามผู้กำกับหนังสั้นอย่างพี่ปูเนี่ยเคยคิดจะทำหนังใหญ่บ้างไหมคะ
ครับ คือส่วนใหญ่คนทำหนังสั้น ก็น่าจะอยากทำหนังใหญ่กันซะเยอะอยู่แล้วล่ะครับเพียงแต่ว่าการทำหนังสั้นคือสนามฝึกฝีมือเพื่อรอเวลาที่เราจะได้ไปทำหนังใหญ่อะไรเงี้ย
แล้วถ้าวันนี้มีคนมาลงทุนให้พี่ปูเนี่ย ให้งบไม่จำกัดไม่มีอะไรจำกัดเลยให้ทำหนังใหญ่สักเรื่องหนึ่งอยากจะทำหนังเกี่ยวกับอะไรสไตล์ไหนเป็นยังไงบ้าง
ก็คิดว่าคงจะก็คือมีความรู้สึกพิเศษกับเรื่องของเวลาถ้าจะพูดอะไรให้กับคนรุ่นใหม่ๆฟังได้ก็คืออยากจะพูดเรื่องของ การเห็นคุณค่าของเวลาครับการใช้เวลาให้เป็นประโยชน์คืออยากจะทำอะไรให้เรารีบๆทำอย่ารออย่าคิดว่าเวลามันจะหยุดรอเราเวลามันเป็นสิ่งที่แบบว่าไม่เคยหยุดรอเราแล้วเผลอแป๊บเดียวเนี่ย หันหลังกลับไปเนี่ยเฮ้ย เวลาเรียนจบผ่านมา10 ปีแล้วเนี่ยก็ยังไม่ได้ทำความฝันของตัวเองให้เป็นจริงเลยเท่าที่ดูหนังในตลาดตอนนี้ก็ยังไม่มีหนังที่พูดถึงเรื่องเวลา
อืม
ในแง่ของ วิทยาศาสตร์
ก็อยากจะทำเกี่ยวกับเรื่องเวลา
ใช่ครับ
ซึ่งก็เห็นด้วยนะว่าทุกวันนี้เวลามันผ่านไปเร็วมากคือเหมือนโลกมันหมุนเร็วกว่าตอนสมัยเราอยู่เมื่อก่อนอะคือ
ใช่ครับ
เทคโนโลยีหรือว่าเหตุการณ์อะไรต่างๆมันเร็วมากหนึ่งวันแป๊บๆหมดไปละถ้าเราไม่ใช้เวลาอย่างคุ้มค่าเรารู้สึกเวลามันคือชีวิต
ใช่ครับ
ที่ถ้าเราใช้เวลาไม่มีค่าชีวิตเราก็ไม่มีค่าเหมือนกัน
เอาคืนไม่ได้เสียเงินยังเอาคืนได้ไหม
อืมใช่ค่ะทีนี้ขอตั้งโจทย์ให้พี่ปูหนึ่งโจทย์ สมมติว่าคนทั้งโลกเนี่ยเป็นตัวละครของพี่ปู และพี่ปูเป็นผู้กำกับ ของหนังเรื่องหนึ่งที่จะใช้คนทั้งโลกแสดง อยากจะทำหนังเกี่ยวกับอะไรคะจะสร้างเรื่องมันยังไง
คือตอนนี้รู้สึกว่าโลกมันก็มา คือไม่อยากจะบอกเขาเรียกว่าอะไรอะคือถ้าเกิดจะพูดแบบอุดมคติอย่างก็คือคงอยากจะทำหนังให้คนรักกันไม่มีสงครามใช่ไหมแต่โดยส่วนตัวเนี่ย รู้สึกว่าโลกมันเป็นแบบนี้มันก็เป็นธรรมชาติของมันอะมันไม่ใช่มีอะไรบังเอิญหรอกที่โลกมันเป็นแบบเนี้ย
ค่ะ
ก็อยากให้มันเป็นไปแบบเนี้ย มีความดีบ้างมีความชั่วร้ายบ้างมีด้านมืดและด้านสว่าง แต่ว่าถ้าเลือกได้ถ้ามีอำนาจในการกำกับจริงก็อยากกำกับว่าตอนจบให้ตัวละครทุกตัวกลับใจอ่ะก่อนตายอ่ะ คือ
อืม
จะดี ก็ดีก็ตายไป จะชั่วแค่ไหนก่อนตายก็กลับใจอะไรเงี้ยคือคิดว่า ถ้าโลกนี้มัน คนตายไปแล้ว ได้ขึ้นสวรรค์รอดทุกคนเนี่ย มันก็คงจะ happy ending อะไรเงี้ย แต่ว่าความชั่วมันจะไม่ต้องมีแล้วถ้ามันไม่มีผู้ร้ายไม่มี การ ต่อสู้กันมันก็ไม่สนุกอะไรเงี้ย
ค่ะและนี่ก็คือมุมมองแนวคิดนะคะที่ลึกซึ้งแล้วก็น่าสนใจมากๆเลยจากพี่ปูปวิตรีเมฆนะคะสำหรับเบรกสุดท้ายค่ะจะมาพูดคุยกับเขากันต่อนะคะถึงเป้าหมายและความคาดหวังนะคะของส่วนตัวเขาเองและความคาดหวังที่มีต่อวงการภาพยนตร์ไทยด้วยนะคะเดี๋ยวพบกันใน Behind the Press เบรกสุดท้ายค่ะ
พบกับรายการนิยมกล้อง รายการที่จะพาคุณผู้ชมท่องเข้าไปสู่โลกของกล้องและการถ่ายภาพ ด้วยความสุขสนุกสนานกันเป็นประจำทุกคืนวันพฤหัสบดี เวลา 5 ทุ่ม 15 ถึงเที่ยงคืนทาง Nation Channel หรือติดตามรายการย้อนหลังได้ที่ www.niyomklong.com
กลับมาสู่ Behind the Press ในเบรกสุดท้ายนะคะกับคุณปูประวิตรตรีเมฆค่ะก็ สำหรับเบรกนี้นะคะจะถามพี่ปูถึงความคาดหวังแล้วก็เป้าหมายส่วนตัว ในเส้นทางภาพยนตร์นี้ค่ะว่าตั้งเป้าหมายยังไงบ้างในชีวิตของเรา
ก็เป้าหมายจริงๆก็คืออยากเป็นผู้กำกับภาพยนตร์หนังใหญ่ครับ
ค่ะ
แล้วก็ไม่อยากไปคนเดียวแต่ว่าเราร่วมกับเพื่อนๆที่เป็นคริสเตียนด้วยกันทำหนังสั้นกันมาฝ่าฟันกันมาเนี้ยก็อยากจะเป็นกองถ่ายที่บอกว่าเป็นทั้งผู้กำกับแล้วก็เป็นทั้งกองถ่ายที่แบบว่าทำหนัง ทั้งหนังคริสเตียนแล้วก็หนังที่เป็นหนังสากลที่ฉายทั่วๆไปเนี่ยครับให้ได้การยอมรับไปทางประเทศแล้วก็ทั่วโลกอะไรเงี้ย
ความคาดหวังที่มีต่อวงการภาพยนตร์ไทยล่ะคะ ถ้าอยากเห็นการพัฒนาอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงหรือว่าอะไรเกิดขึ้นบ้างในวงการหนังไทย
อยากเห็นความหลากหลายมากกว่าคือเท้าความนิดนึงนะครับคือโดยปกติตัวเองเป็นคนที่ทำหนังเนี่ย
ค่ะ
แรกสุดเนี่ยผมเคยทำหนังอยู่ที่โบสถ์
ค่ะ
แล้วตอนที่เราเรียนจบใหม่ๆนะครับเราเรียนภาพยนตร์มาเราก็รู้สึกว่า
อืม
เราแก่วิชาเงี้ยพอมาทำหนังในโบสถ์เนี่ยเราก็ลองเทคนิคการเล่าเรื่องอะไรแบบ จะเหมือนกับอินดี้อ่ะเป็นส่วนตัวปรากฏว่า คุณยายดูหนังไม่รู้เรื่อง คุณยายที่โบสถ์คุณลุงที่โบสถ์ดูหนังไม่รู้เรื่องว่าไอ้นี้มันเล่าอะไรดูไม่ออก
อืม
เราก็เจ็บตัวกับหนังที่เราทำที่โบสถ์ไป พอหนังเรื่องต่อมาเราทำที่โบสถ์เราก็เลยตัดสินใจ ต้องทำหนังให้คุณยายดูรู้เรื่องเราก็เล่าเรื่องแบบจบพระเจ้าสอนอย่างนั้นพระเจ้าสอนนี้ทุกอย่างชัดเจน
อืม
แต่พอออกไปข้างนอกปุ๊บ ก็โดนด่าอีกว่า ทื่อ ใช่ไหมครับทำหนังไร้ชั้นเชิงสิ้นดี
อ่า
มันก็ทำให้เรามีความรู้สึกว่า จริงๆเราเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้จริงๆคือ ถ้าเราทำแบบหนึ่งมันก็จะถูกใจคนแบบหนึ่ง
เราไม่สามารถถูกใจทุกคนในโลกได้
ใช่ถ้าเราทำอีกอย่างหนึ่งคนอีกอย่างหนึ่งก็ต้องเข้าใจ
ค่ะ
บางคนก็ไม่เข้าใจในสิ่งที่เราทำบางคนก็เข้าใจเพราะฉะนั้น คือสิ่งที่พูดเนี่ยก็เลยอยากจะบอกว่า ความคาดหวังจริงของหนังไทยอ่ะก็คืออยากจะเห็น หนังที่ประกาศเรื่องราวของพระเจ้าด้วยนะครับก็คืออยากจะรู้สึกว่า อยากจะเป็นหนังที่ ให้คนที่ เป็นชาวเขาหรือคนที่อยู่ห่างไกลความเจริญดูแล้วก็เข้าใจได้ในขณะเดียวกันก็อยากให้มันมีหนังที่ คนในเมืองเด็กที่เดินเซ็นเตอร์พอยต์เด็กที่เดินสยาม ก็เข้าใจได้ในขณะเดียวกันก็อยากจะให้แบบ คือใครก็ได้ในประเทศนี้ดูแล้วเข้าใจอ่ะเพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าหนังมันควรจะหลากหลาย ในขณะเดียวกันความคาดหวังของกลุ่มตัวเองก็เลยอยากจะเป็นกลุ่มที่ทำให้คนดูหนังของเราเนี่ย ทำหนังที่หลากหลายออกมาแล้วก็ตอบโจทย์เหมือนกับที่บอกว่ามนุษย์ทุกคนต้องได้รับความรอดนั่นก็หมายความว่ามนุษย์ทุกคนก็น่าจะมีหนังสำหรับเขาเฉพาะเจาะจงในแต่ละกลุ่มอะไรเงี้ยครับ
ก็เชื่อว่า จะเห็นเกิดขึ้นด้วยกันนะคะแล้ววันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ปูนะคะ ปวิตรีเมฆมากๆเลยที่มาให้ข้อคิดแล้วก็มุมมองดีๆกับเรานะคะเป็นมุมมองที่น่าสนใจแล้วก็เชื่อว่าคุณผู้ชมนะคะแม้ว่าจะไม่ได้เป็นผู้กำกับหนังสั้นก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้อย่างดีเพราะว่าจริงๆแล้วในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆหรือว่าอะไรสักอย่างบนโลกใบนี้ก็ต้องใช้ หลักการแล้วก็แนวคิดที่ดีทั้งสิ้นซึ่งพี่ปูก็ได้นำหลักการนั้นมาจากพระคัมภีร์ซึ่งเป็นหลักการนิรันดร์นะคะก็เชื่อว่าความฝันของพี่ปูในความคาดหวังส่วนตัวก็จะเป็นจริงด้วยเร็วนี้ก็ขอเอาใจช่วยนะคะ ตอนนี้ก็มาถึงท้ายรายการแล้วก็ถามพี่ปูนิดนึงถึงเพลงนมัสการที่ประทับใจว่าเป็นเพลงอะไรแล้วก็มีความหมายยังไงกับเราคะ
ก็ชอบเพลง แด่พระองค์ที่ข้ารักนะครับ
มันมีความหมายยังไงในชีวิตของพี่ปูคะ
คือมีความรู้สึกว่าฟังเพลงนี้แล้วมีความรู้สึกว่าคือเวลาเจอปัญหาเวลาเหนื่อยเวลาท้อใจเนี่ย เนื้อเพลงก็บอกอยู่ว่าจิตใจนั้นเป็นสุขครับเมื่อนมัสการพระองค์คือจิตใจนั้นเป็นสุขเมื่อได้อยู่ใกล้พระองค์เนี่ย มันก็เลยมีความรู้สึกว่า คือชีวิตนี้เราหลีกเลี่ยงไม่ได้หรอกที่จะเจอกับปัญหาหรือว่าความยากลำบากเนี่ย แต่ว่าพอเพลงนี้เข้ามาปุ๊บมันก็ย้ำเตือนเราว่า
ค่ะ
มันต้องเป็นสุขอะถ้าไม่เป็นสุขมันผิดปกติเพราะว่าถ้าเราอยู่ใกล้พระเจ้าเนี่ยยังไงมันก็ต้องเป็นสุข อะไรเงี้ยมันย้ำเตือนว่าเราต้องไม่ผิดปกตินะเราต้องเป็นสุขให้ได้อะไรเงี้ยครับ
แต่ท้ายรายการเราจะได้รับฟังบทเพลงนี้พร้อมๆกันนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ Behind the Praise ก็หมดเวลาลงแต่เพียงเท่านี้นะคะพบกันได้ใหม่ทุกคืนวันอังคารเวลาเที่ยงคืนถึงเที่ยงคืนครึ่งนะคะวันนี้ก็ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านนะคะไม่ว่าจะเป็น Mario ผู้ผลิตเสื้อผ้าชั้นนำของประเทศไทยบริษัท Intech ผู้ผลิตซอฟต์แวร์ลิขสิทธิ์และ CAD ราคาประหยัด NTS Transport และผู้สนับสนุนรายการทุกๆท่านด้วยนะคะต้องขอลาไปก่อนแล้วนะคะคุณผู้ชมสามารถชมรายการย้อนหลังได้ทาง behindthepraise.com ค่ะและโซเชียลเน็ตเวิร์กอื่นๆของรายการด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คำถามประจำสัปดาห์นี้ถามว่า หนังสั้นเรื่องใดของคุณ PooPravit ที่ได้รับรางวัลหนังสั้นสุพรรณหงส์ ข้อ 1 Looking ข้อ 2 Apple of the Eye ถ้าทราบคำตอบแล้วรีบโทรศัพท์เข้ามาตอบคำถามยังรายการ 5 สายแรกที่ตอบถูก รับของรางวัลจาก Behind the Press ไปเลยค่ะ Behind the Press สัปดาห์หน้า เราจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับมิชชันนารีคนไทยที่ได้รับเลือกให้ไปใช้ชีวิตที่แดนกิมจิ 1 ปี อาจารย์นพดลวุฒิวงศ์กับการแบ่งปันประสบการณ์ และเรื่องราวความแตกต่างทางวัฒนธรรมที่น่าสนใจและน่าเรียนรู้ คืนวันอังคารที่ 23 กุมภาพันธ์นี้ เที่ยงคืนถึงเที่ยงคืนครึ่งทาง Nation Channel ค่ะ
ในขณะเดียวกันความคาดหวังของกลุ่มตัวเองก็เลยอยากจะเป็นกลุ่มที่ทำให้คนดูหนังของเราเนี่ย ทำหนังที่หลากหลายออกมาแล้วก็ตอบโจทย์เหมือนกับที่บอกว่ามนุษย์ทุกคนต้องได้รับความรอดนั่นก็หมายความว่ามนุษย์ทุกคนก็น่าจะมีหนังสำหรับเขาเฉพาะเจาะจงในแต่ละกลุ่มอะไรเงี้ย
แด่พระองค์ที่ข้ารัก แด่พระองค์ที่ข้านั้นบูชา นมัสการ ด้วยหัวใจที่ยำเกรง นอกจากพระองค์ข้าไม่มีใคร พระองค์ผู้เดียวที่ข้าขอก้มกราบนมัสการด้วยส่วนลึกที่มาจากใจ แด่พระองค์ที่ข้ารัก แด่พระองค์ที่ข้านั้นบูชา นมัสการ ด้วยหัวใจที่ยำเกรง นอกจากพระองค์ข้าไม่มีใคร พระองค์ผู้เดียวที่ข้าขอก้มกราบนมัสการด้วยส่วนลึกที่มาจากใจ จิตวิญญาณนั้นเป็นสุข เมื่อนมัสการพระองค์ จิตวิญญาณนั้นฟื้นฟู เมื่อหัวใจใกล้พระองค์ ในพระองค์พร้อมทุกสิ่ง เปี่ยมล้นพระคุณ ทรงก่อกิจอัศจรรย์ พระองค์ผู้เดียวที่ใจของข้า บูชา
คงอยากจะทำหนังให้คนรักกันไม่มีสงครามใช่ไหมครับ
จิตวิญญาณนั้นเป็นสุข เมื่อนมัสการพระองค์ จิตวิญญาณนั้นฟื้นฟู เมื่อหัวใจใกล้พระองค์ ในพระองค์พร้อมทุกสิ่ง เปี่ยมล้นพระคุณ ทรงก่อกิจอัศจรรย์ พระองค์ผู้เดียว ที่ใจของข้า บูชา พระองค์ผู้เดียว ที่ใจของข้า บูชา พระองค์ผู้เดียว ที่ใจของข้า บูชา